ไพ่ใบสุดท้ายของคุณทักษิณ ทางเดียวก็คือให้อุ้งอิงลาออกเท่านั้น ไม่งั้นอุ้งอิงก็จะไปอยู่ในคุก และอีกทางหนึ่งก็หนีไปอยู่กับอาปู สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ประเด็นการบ้านการเมืองที่เราต้องติดตามกันนะฮะว่า วันนี้จะเป็นเช่นไรหลังจากที่เมื่อวาน ศาลรัฐธรรมนูญได้วินิจฉัย ให้อุ้งอิงแพทองธาร นะฮะหยุดปฏิบัติหน้าที่ นะฮะ โอ้ถือว่าเป็นมติที่เป็นเอกฉันท์ค่อนข้างที่จะ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ โดยเฉพาะถึงแม้สองท่าน นะตุลาการเสียงข้างน้อย นะฮะแต่ท่านก็บอกว่าให้ยุติการปฏิบัติหน้าที่ ความมั่นคงการเงินการคลัง นะแล้วความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ นั่นก็หมายถึงอะไรฮะศาลเนี่ย ไม่อยากให้คุณอุ้งอิง นะครับ ไป นะฮะทำพฤติกรรมพฤติการต่างๆที่จะสุ่มเสี่ยง นะฮะให้อาจจะเป็นเรื่องเสียดินแดนเรื่องอะไรต่างๆก็เป็นไปได้ฉะนั้น มาเกมนี้นะครับผมบอกได้เลยว่ารอดยาก นะฮะรอดยาก ถ้าฝืนดันทุลังไปอย่างเงี้ยผมเห็นฝ่ายกฎหมาย พรรคเพื่อไทยมาแถ ศรีธนญชัยไปต่างๆนะครับโอ้โหแบบ รอดยากผมบอกได้เลยมีทางเดียวต้องยุบสภา นะหรือว่าลาออก แต่ว่าถ้ายุบสภา ก็ ไม่เป็นเหตุเป็นผลที่จะทำให้อุ้งอิงรอด นะฮะฉะนั้น ทางที่ดีที่สุดไพ่ใบสุดท้าย ของอุ้งอิงก็คือลาออกเท่านั้น ถามว่าทำไมต้องเป็นอย่างนั้นครับ โปรเซสกระบวนการ นะฮะไม่เกี่ยวกับจะแพ้เลือกตั้งนะถ้า ไปยุบสภา แต่หลักใหญ่ใจความครับ ธง ธงมันมาในแนวที่ว่าอุ้งอิงเนี่ยรอดยากครับเนื่องจากหลักฐานวิทยาศาสตร์หลักฐานที่ไปคุยกับ อังเคิลคุยกับฮุนเซนเนี่ยมันชัดเจนมากๆครับ นะฮะดูแต่มติที่รับเมื่อวานนะฮะศาลรัฐธรรมนูญคือเก้าต่อศูนย์เนี่ย รอดยากครับ ในเมื่อถ้ามันรอดยากปั๊บ โปรเซสในทางกฎหมาย ต่อไปคืออะไรครับ ถ้าไม่ลาออกฟันธงว่าอุ้งอิงหยุดปฏิบัติหน้าที่แล้วก็ ศาลตัดสิน ว่าผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรง ตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งเจ็ดศูนย์มาตราหนึ่งหกศูนย์ นะไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ นะฮะ แล้วก็ มาตรฐาน ทางจริยธรรมนะมีความผิด ทางจริยธรรมอย่างร้ายแรง เมื่อศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเสร็จปั๊บ นะฮะ มันจะผูกพันทุกองค์กร ไปถึงอะไรฮะศาลยุติธรรม เมื่อศาลผูกพันไปถึงศาลยุติธรรมปั๊บ ที่ประชาชนไปแจ้งความร้องไว้ใน ทั้งประเทศไว้นะครับ ก็จะเสี่ยงเดินเข้าคุกในคดีอาญาเพราะมันเป็นคดีอาญาแผ่นดิน นะครับ นี่คือ process ครับ นะฮะนี่นี่คือ process นะฮะ เมื่อศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยผูกพันทุกองค์กรครับผมบอกได้เลยว่ามันจะไหลไปถึงคดีอาญาทั้งศาลยุติธรรมที่ประชาชนไปแจ้งความไว้ในทั่วประเทศครับ ดังนั้นอุ้งอิงก็จะหนีไปอยู่ต่างประเทศ หนีไปไหนล่ะ ไปกัมพูชาได้ไหม ก็ทะเลาะกับฮุนเซนอยู่ นะครับจะไปได้ไหม จะไปทางไหนจะหอบลูก ลูกก็ยังเล็กอยู่ นะฮะ สามีจะหนีไปด้วยไหมหรือจะหนีไปคนเดียวหนีไปอยู่อาปู นะครับ อายุยังน้อยอยู่ครับอุ้งอิง ฉะนั้น ไอ้นัก กฎหมายของฝ่ายพรรคเพื่อไทยศรีธนญชัยบอกโอ้ยสู้สู้สู้ไปสู้ไปเถอะ รอดยากครับ ถ้าเป็นคนเล่นไฮโลเนี่ยไฮโลเปิดและแทงครับยังไงก็ไม่มีทางครับเพราะหลักฐานมันประจักษ์ชัดเจนว่าอุ้งอิงรอดยาก นะถ้าไม่ลาออกน่ะไม่ติดคุกก็ หนีไปอยู่กับอาปูต่างประเทศก็เลยเฮเร่ร่อนไปไม่ยอมติดคุกก็หนีไปอยู่ทั้งชีวิตนะครับจนเจ็ดแปดสิบปีหนีไปตลอดทั้งชีวิตนะครับ นี่คือแนวทางนี่คือ process นะครับ นะฮะทางเดียวต้องลาออกถึงจะรอด ไม่งั้นติดคุกแน่นอน ส่วนคดีประชาชนไปร้องไว้มันร้อยสองร้อยเคส ก็ต่อสู้กันไป แต่ถ้าฝืนสู้ ยากเหนื่อยผมบอกเลยผมฟันธงว่ายากเหนื่อย นะฮะฉะนั้น บางคน บอกให้สู้ต่อ ในฝ่ายพรรคเพื่อไทยนั่นแหละนักกฎหมาย อาจารย์ดังๆนะครับผมบอกเลยยากครับเหนื่อย ถ้าไม่ลาออกครับ คุณทักษิณก็จะเห็นลูกตัวเองหนีกระเซาะกระเซินไปอยู่ต่างประเทศ นะฮะแล้วก็คงไม่อยากเห็นหรือหรือแกอยากเห็นให้ลูกไปหนีอยู่ไปไปอยู่ต่างประเทศก็ก็เป็นได้นะคุณทักษิณก็ไม่แน่ใจว่า อาจจะเป็นความสุขของแกก็ได้ที่เห็นลูกหนีไปอยู่ต่างประเทศหรือเห็นคุณ น้องสาวยิ่งลักษณ์หนีไปอยู่ต่างประเทศอาจจะเป็นความสุขแกอย่างหนึ่งก็ได้เราก็ไม่แน่ใจฉะนั้น ถ้าแกฝืนดันให้อุ้งอิง สู้จนศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเรียบร้อยครับ เหนื่อย นะฮะเหนื่อยแน่นอนอุ้งอิงไม่หนีก็ติดคุกแน่นอน นะฉะนั้น ถ้าลาออก ตอนนี้ ศาลรัฐธรรมนูญก็ไม่มีอะไรให้วินิจฉัยละ นะก็อาจจะดันคุณชัยเกษมมาเป็นนายกรัฐมนตรีหรือคนอื่นมาเป็นแทน นะฮะ เพราะอะไรครับเพราะตอนนี้รัฐบาลก็เป็นเป็ดง่อยอยู่แล้วครับ รักษาการ นะฮะตามระเบียบราชการแผ่นดิน มันทำอะไรไม่ได้มากโยกย้ายข้าราชการงบประมาณเซ็นอะไรก็ไม่ได้ครับเพราะไม่มีนายกตัวจริงมานั่งบัญชาการครับ นะฮะแล้วเป็นรัฐบาลที่เป็ดง่อยอยู่แล้วมันเดินต่อลำบากครับเศรษฐกิจก็ยิ่งก็ไม่ดีนะครับเดินต่อลำบาก หวงเก้าอี้ ไอ้รัฐมนตรีวัฒนธรรมอ่ะหวงไว้ทำไม นะหวงไว้ทำไมกอดเก้าอี้รัฐมนตรีวัฒนธรรมอ่ะ ใช่ไหมฮะแล้วศาลรัฐธรรมนูญก็ติ่งมาอีกว่า เอ๊ะ ห้าม เกี่ยวข้องกับเรื่องการเงินการคลัง ถามว่ามานั่งอยู่ในที่ประชุม มีอะไรมั่งที่ไม่เกี่ยวเงินคลังเงินแผ่นดินครับ กระทรวงวัฒนธรรมก็ใช้งบประมาณของแผ่นดิน ก็ใช้จากเงินกระทรวงการคลัง นะฮะ ศาลรัฐธรรมนูญก็วินิจฉัยมาอยู่แล้วว่าไม่ต้องเกี่ยวกับห้ามยุ่งเกี่ยวเรื่อง การคลังครับ ถามว่ากระทรวงวัฒนธรรมเอาเงินมาจากไหนอ่ะ ก็มาจากภาษีพี่น้องประชาชนก็เกี่ยวกับกระทรวงการคลังอยู่แล้วครับ ถูกต้องไหมฮะ ฉะนั้น ทางเดียวที่จะรอดลาออกเท่านั้น ยุบสภาก็ยังหนีคุกหนีตารางไม่ได้ ยังหนีเรื่องเขาไปอยู่ต่างประเทศไม่ได้ครับเพราะคดีศาลรัฐธรรมนูญมันจะเดินไป ฉะนั้นทางเดียวที่จะรอดก็คือลาออกเท่านั้น นะฮะถ้าไม่ลาออกอุ้งอิงก็มีโอกาสติดคุกสูงโอกาสที่หนีไปอยู่ต่างประเทศไปอยู่กับอาปูไปเฮเรร่อนไป นะฮะ ค่อนข้างที่จะร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะความผิดมันชัดเจนอยู่แล้ว นะครับถึงแกอาจมาบอกมาพูดว่าโอ้ไม่เห็นมีประเทศอะไรเสียหายครับใช่แกเข้าใจอยู่คนเดียวแต่ความจริงอ่ะ นะอุ้งอิงเป็นนายกรัฐมนตรี ใช่ไหมฮะ เป็นตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเป็นผู้นำประเทศเจรจา ค้าเมืองกับต่างประเทศ นะทำให้ประเทศไทยเสียเกียรติภูมิต่างๆคือแกไม่เข้าใจไงพอแกไม่เข้าใจแกก็แกก็พูดไปงั้นไม่เห็นได้เสียอะไรต่างๆกรรมเป็นเครื่องชี้เจตนาครับวิญญูชนน่ะเด็กน้อยเขาก็รู้ ไม่รู้แต่อุ้งอิงคนเดียว ฉะนั้น ทักษิณจะ ถ้าดันต่อ ทักษิณก็จะเห็นลูกตัวเองเดินเข้าคุกแล้วก็หนีไปอยู่ต่างประเทศ นะครับแต่ถ้าลาออกวันนี้ มีทางเดียวก็ยังมีโอกาสรอดค่อยๆเคลียร์ทีละแผลไป ผ่านไปอีกสาม สี่ ห้าปีก็ยังมีโอกาสกลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีหรืออีกสิบ ยี่สิบปีก็ยังมีโอกาสกลับมาเป็นนายกใหม่ได้ แต่ถ้าไม่ลาออกครับ ติดคุกหนี จริยธรรม เข้าบริหาร บริษัทตัวเองดังๆก็ไม่ได้ขยับอะไรก็ไม่ได้ครับ เหนื่อย ฉะนั้นผมเชื่อมั่นว่า ทางนี้ไพ่ใบสุดท้ายคือทางเดียวคือลาออกคือไพ่ใบสุดท้ายของ ทักษิณ นะฮะ นี่คือไพ่ใบสุดท้ายแต่บางคนบอกสู้สู้สู้ไปต่อครับยิ่งสู้ยิ่ง เจอทางตันทั้งประเทศเสียหายลูก คุณทักษิณก็จะอุ้งอิงก็จะอยู่ในคุกหรือหนีไปอยู่ต่างประเทศครับ ฉะนั้น ไม่มีทางอื่นครับที่จะทำให้รอดยุบสภาก็ไม่รอด นะฮะยุบสภา มีแต่ผลเสีย นะครับมีแต่ผลเสียนะไปโอ้ไปเลือกตั้งใหม่อีก สามสี่ เดือนนะฮะเพราะมันไม่เกี่ยวกับสภา มันเกี่ยวกับตัวบุคคลคือตัวอุ้งอิง นะฮะเพราะแกไม่รู้เรื่อง ในเมื่อแกไม่รู้เรื่องแกก็โดนผลักมาให้เป็นนายกโดยที่ไม่รู้เรื่องหาอะไรเลยมันก็เป็นอย่างนี้แหละ นะครับ ก็โชคดีเป็น ประเทศไทยยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่ นะครับ ที่ดูแลบ้านเมืองอยู่ใครไม่ดีก็ต้อง ออกไปอย่างเงี้ยครับใครที่ยังมาคิดโกงชาติโกงบ้านโกงเมืองก็ต้องออกแบบไป ออกไปแบบนี้แหละ นะครับก็จะอยู่ได้เฉพาะคนที่ รักชาติรักบ้านเมืองหลายๆคนก็ไม่เห็นมีปัญหาอะไรลุงตู่ไม่เห็นมีปัญหาอะไรเลย ใช่ไหมฮะ นี่คือรัฐธรรมนูญฉบับหกสิบ คือรัฐธรรมนูญปราบโกงไงฮะไอ้คนที่มันอยากเข้ามาโกงกินโกงบ้านโกงเมืองมันก็จะอยู่ไม่ได้มันก็ออกว่าโดยเฉพาะไอ้พรรคส้มบางคนเนี่ยแกนนำบางคน มันก็บอกว่ารัฐธรรมนูญหกสิบเอหกสิบเนี่ยเป็นผลพวงมาจาก รัฐประหาร ที่มันพูดอย่างนี้เพราะอะไรครับเพราะมันหาวิธีการโกงกินไม่ได้ไงครับ เพราะมันอยากจะผลักดันไอ้คนบางคน นะ กลับมาเป็นประธานประธานาธิบดีของมันไง นะครับ มันโกงไม่ได้มัน หาวิธีการ เอาพ่อมันกลับมาเป็นประธานาธิบดีไม่ได้มันก็หาวิธีบอกว่าไม่เป็นผลพวงของรัฐธรรมนูญไม่ดีงี้งั้นต่าง นะครับ แต่ครับคำว่าจริยธรรมของนักการเมืองเนี่ย มันต้องมีความซื่อสัตย์สุจริตมีความโปร่งใส ไม่ใช่ว่าโอ้มาแปลงงบ ให้ซอส่งซอสอไปหากินงบ ตามหมู่บ้านได้ตามอำเภอตามจังหวัดได้เพื่อเอาเงินเข้ากระเป๋าตัวเองอย่างนั้นเลยครับ นี่เขาเรียกว่าจริยธรรมไงครับ ใช่ไหมฮะคุณไปตีหัวหมาด่าแม่เจ๊กคุณไป ทำร้ายคนอื่นต่างๆนะฮะ มันต้องมีจริยธรรมการที่คุณเข้ามาเป็นสส ไม่ใช่คุณจะเป็นอะไรก็ได้ แล้วคุณก็อ้างว่า ตุลาการภิวัตน์ มันตรงไหนครับ ทุกประเทศเขาก็มีศาล มันแยกกันอยู่แล้ว นิติบัญญัติ บริหาร ตุลาการ ใช่ไหมฮะ นี่คุณจะไม่ให้มีตุลาการ คุณจะให้มีแต่นิติบัญญัติกับบริหารสองอย่างโอ้โหแบบนี้ประเทศทุกประเทศมันก็บรรลัยมันก็เจ๊งกันหมดอ่ะ โดยเฉพาะไอ้แกนนำพรรคส้ม นะหรือไอ้ ไอ้เต้นณัฐวุฒิไอ้นี่ก็ เห็นไหม คนอื่นติดคุกเพราะมันมาเยอะแยะเผาเลยพี่น้องชาวบ้านไปติดคุก เยอะแยะมากมายแต่มันกินหรูอยู่สบาย อ้างว่าเป็นตุลาการภิวัตน์ต่างๆมันไม่ใช่แล้วครับรัฐธรรมนูญหกสิบเนี่ยสุดยอดครับ เป็นรัฐธรรมนูญที่ปราบโกง นะไอ้ใครที่คิดเข้ามาโกงมาล้มล้างการปกครองมันจะมันก็จะอยู่ไม่ได้มันก็จะไม่มีแผ่นดินอยู่ครับ เพราะมันคิดจะล้มล้างการปกครองคิดจะมากอบโกย ผลประโยชน์หาภาษีพี่น้องประชาชนมาล้วงกระเป๋า แล้วก็หอบเงินไปอยู่ต่างประเทศ กันเยอะแยะมากมาย ไอ้พวกนี้ก็จะอยู่ไม่ได้ครับเพราะมันคิดแต่จะโกงคิดแต่จะโกงคิดแต่จะล้มล้างการปกครองอ้างว่าเป็นตุลาการพิวัตรต่างๆพวกนี้ เวรกรรมมันก็จะลงตราบาปไปพวกเหล่านี้ที่มันคิดไม่ดีต่อชาติบ้านเมืองอะครับพี่น้องประชาชน ดังนั้น ชาติบ้านเมือง นะฮะปกป้องคุ้มภัย นะฮะใครที่คิด ขายชาติขายบ้านเมืองขายแผ่นดินกินลบล้างการปกครองที่บรรพบุรุษ พ่อแม่ต่อสู้ฝ่าฟันมากษัตริย์ต่อสู้มาตั้งแต่ โอ้ใช่ไหมฮะ กี่ยุคกี่สมัยแล้วนะกรุงศรีอยุธยาใช่ไหมกรุงธนบุรีกรุงรัตนโกสินทร์นะก่อนแต่ รบกับพม่าสี่สิบสี่ครั้งสี่สิบสี่คราเราก็เสียกรุงศรีอยุธยาสองครั้งสองคราเพราะบ้านเมืองเรามีไส้ศึกแบบนี้มีโจรมีกบฏที่มันอยากจะเป็นใหญ่ มาเกาะกินบ้านเมืองแบบนี้แหละครับ นี่แหละครับพี่น้องครับ ฉะนั้น คุณทักษิณ อยากจะเห็นลูกตัวเองติดคุก หรือ อยากจะเห็นลูกตัวเองหนีไปอยู่ต่างประเทศ ทางเดียวครับ คือลาออก อุ้งอิงต้องลาออกเท่านั้น แล้วก็เลือกใหม่ในสภา นะครับคือทางเดียวไม่มีทางอื่นเลย นะผมเห็นนักกฎหมายเพื่อไทยมีแต่ศรีธนญชัยทั้งนั้นแหละ นะครับมองเกม หวังแต่ผลประโยชน์ มาฮะแต่ ดันอุ้งอิงไปอยู่ในคุก นะฮะทางเดียวคือต้องลาออกเท่านั้นครับ สภาไม่เกี่ยว เพราะสภาบริหารได้แต่มันความผิดเฉพาะบุคคล นะครับความผิดเฉพาะบุคคลส่วนตัวเท่านั้น นะครับรอดู หากไม่ลาออกครับ ฝืนดันต่อไปครับอุ้งอิงก็ จะเจอเหตุการณ์เหมือนที่ผมเล่าให้ฟังว่า มีโอกาสสูงที่จะศาลรัฐธรรมนูญจะฟัน นะครับว่าผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรง แล้วก็คดีที่ประชาชนไปแจ้งความไว้ทั้งประเทศครับ นะฮะมันเป็นอาญาแผ่นดินก็จะมีโอกาสเดินเข้าคุก นะครับเดินเข้าคุก ถ้าไม่เดินเข้าก็บินไปอยู่ต่างประเทศ ไปอยู่กับอาปู หนีไปตลอดชีวิต นะครับนี่คือ process นะครับนี่คือ process ฉะนั้นเราเห็นอุ้งอิงเมื่อวาน ตอนออกจากเมื่อก่อนเห็นเก่งแต่นักข่าวจังเลยโอ้คมคอมเมนต์แต่นักข่าวว่าแต่นักข่าว นะฮะกระเนกกระแหนนักข่าวปากดีจังกับนักข่าวอุ้งอิง เห็นเมื่อวานพอศาลรัฐธรรมนูญสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ น้ำตาคลอเบ้าเลย นะฮะน้ำตาคลอเบ้าเลย เมื่อก่อนยังบอกไม่ผิด ประเทศไม่ได้เสียหายในต่างครับ ฉะนั้น ขยองมากขยองเพราะความตัวเองอ่อนแออ่อนหัด นะฮะ ไอคนที่มันยุแยงแต่แข่งรั่ว มาเกาะกินประเทศไทยหลายต่อหลายคนนะฮะ แล้วไอ้คนที่มันอ้างว่าว่าประชาธิปไตยประชาธิปไตยนะทำไมลุงตู่มันอ้างว่าเผด็จการต่างๆดูตอนออกจากทำเนียบเนี่ย มีใครมาส่งไหม ไม่มีมีแต่คนสมน้ำหน้า แต่ลุงตู่มีแต่คนรักโอ้อยากจับมือลุงตู่เห็นไหมครับ อย่าอ้างเลยประชาธิปไตยฝ่ายประชาธิปไตยมันแค่เปลือกนอกแต่ความในคือมันมีแต่เผด็จการ ผมเห็นไอ้เสื้อแดงบางคนมันเอาเสื้อแดงไปโยนทิ้งมันเลิกกินหญ้าบอกโอ้ตาสว่างแล้วเลิกกินหญ้าแล้ว นะครับเลิกกินหญ้าแล้ว เลิกกินหญ้าเหอะนะครับ ในเมื่อเราได้ผู้นำโง่มานะครับและอ้างประชาธิปไตยและไอ้คนเลือกมันโง่กว่าอีก นะคนบางคนมันโง่กว่าอีกมันเลือกมาได้ยังไง ไอ้พันเนี้ย ฉะนั้นฝากพี่น้องประชาชนคนไทยที่รักทุกท่านครับ เราคนไทย มองกว้างๆมองลึกๆครับ ในฐานะคนไทยเราสิทธิเสรีภาพของเราว่าใครเป็นผู้นำแบบไหนแบบไหนต่างๆครับ ฉะนั้น นี่คือปรากฏการณ์ว่า ใครคิดขายชาติบ้านเมืองต่างๆก็จะไม่มีแผ่นดินอยู่ใครคิดล้มล้างการปกครองก็จะไม่มีแผ่นดินอยู่ นะครับเราดูนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีอยู่จริง นะครับโดยเฉพาะที่ประเทศไทย นะครับมีศักดิ์สิทธิ์คอยปกป้องคุ้มครองรักษา นะครับแล้วก็พระบาท สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทุกพระองค์ นะครับก็จะคอยปกปักรักษาบ้านเมือง นะฮะ แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายแหล่ฉะนั้น รอดูครับปรากฏการณ์ ว่าอุ้งอิงจะยอมลาออกหรือไม่หรือจะกอดเก้าอี้รัฐมนตรีวัฒนธรรม นะฮะอยู่จนตัวเองจนไม่มีทางหนีบีบจนตรอก โดยการกระทำเพราะตัวเอง คิดพูดตัวเองทำทั้งหมด และผลกรรมก็จะตกลงกับ คุณอุ้งอิงเอง คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ